ชาวราศีธนูฮะกับดวงความรักความใคร่และครอบครัวนะครับในช่วงเดือนเมษายนความร้อนแรงนะครับร้อนจริงๆนะฮะเรื่องแรกครับความรักเรียกว่าถ้าใครที่โสดนะฮะดวงฮอตมากนะครับดาวคู่ครองอยู่คู่กับดาวแห่งเสน่ห์โอ้โหช่วงนี้เด่นนะครับมีเสน่ห์ถูกไหมฮะแล้วก็แถมดาวประจำตัวโคจรเป็นราชาโชคนะฮะราชาโชคนี่มีสโลแกนว่าได้มาโดยง่าย หรือก็เรียกว่าไม่ต้องซื้อต้องหากันมาเองแปลว่าอาจจะมีคนเข้ามาชอบเรานะฮะ หรือบางทีต้องบอกว่ามันมีเสน่ห์เสน่ห์มีหลายแบบนะต้องบอกว่าเสน่ห์ไปในรูปแบบของความรักความใคร่โอเคก็ได้หรือว่าเสน่ห์แบบ คุยกับลูกค้าเคยไหมฮะแบบในเห็นการสักคนหนึ่งที่เป็นเซลล์นะฮะพูดไปพูดมาบางทีก็ไม่ได้แบบโอ้โหหน้าตาก็ถือว่าปกติแต่ว่าพูดมีเสน่ห์มากนะครับคือแบบพูดแล้วเราอยากซื้อของนี่คือเรียกว่าเสน่ห์มีหลายแบบนะฮะฉะนั้นใครที่แบบโอเคโสดอยู่แล้วยังโหยหาความรักครับมันก็จะมีคนเข้ามาหรือช่วงนี้ถ้าคุณชอบใครให้คุยนะครับ บางทีการสานความสัมพันธ์ก่อนนะมันก็มีเรียกได้เปรียบนะฮะถ้าดวงเราเด่นถ้าดวงเราเด่นนี่มันก็ทำให้ มันก็มีเหมือนก็เขาจะเปิดรับเราได้ง่ายขึ้นนะฮะเหมือนเราจะมีกุญแจไขหัวใจเขานะฮะมี master key ไขเขาเรียกว่าทำให้มีการสนิทเชื้อเชื้อกันได้มากกว่าเดิมนะครับฉะนั้นคนที่โสดช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ชอบให้คุย ถ้าใช่ก็ล็อกเป้าเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวนี้ดีนะ แล้วก็แต่มันจะมีโอกาสที่เรียกว่าคนที่อายุมากกว่าเข้ามา กับอีกอย่างคือคนรู้จักมาแล้วนะครับอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเคยมาจีบเราก่อนมาก่อนนะครับเนี่ยคือคนที่จะเข้ามานะฮะนี่คือลักษณะคนดวงคนที่โสดที่จะมีคนเข้ามาแต่ข้อสำคัญคือช่วงนี้คนที่มี มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะ แล้วความรักเด่นนะครับถือว่าเด่นอยู่ แต่บอกก่อนนะช่วงนี้แฟนเรา มีเรื่องเครียดๆนะฮะเพราะว่าดาวคู่ครองคือดาวพุธ ช่วงนี้โคจรเจอดาวราหูราหูมันเป็นศัตรูของดาวพุธก็คือศัตรูของแฟนเรา ก็แปลว่าแฟนเรากำลังจะเจอแรงกดดันนะครับหลากหลายอย่างที่เผชิญอยู่แรงกดดันเรื่องงานแรงกดดันเรื่องเงินโอ้อะไรก็ไม่รู้ตุ้งอีลุงตุงนางนะฮะแต่ข้อดีคือมันก็เป็นแค่ปัญหาเรื่องส่วนตัวนะฮะถึงเวลาเจอกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีเป็นช่วงเดือนที่มีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยนะครับ นี่มันช่วงเทศกาลเลยนะอ่ายิ่งเข้าเป้าใหญ่ครับโอเคก็มีโอกาสไป ต่างจังหวัดนะหรือว่าไปต่างประเทศหรือไปที่ ที่เราอยากไปบุคคลทำงานนะฮะมันก็ไม่ค่อยได้ไปก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจังหวะดวงมันว่างก็ได้ไปด้วยกันเลยนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคความรักในช่วงนี้ ถือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้แต่ดวงแฟนเราเขามีปัญหาเรื่องส่วนตัวของเขา เขาไม่ได้มีปัญหากับเรานะฮะ แต่ว่าบางทีเขาก็เครียดแล้วเข้ามา ระบายให้เราฟังครับเป็นเดือนการระบายนะฮะเขาอาจจะระบายเรื่องอะไรมากมายหลากหลายอย่างที่เราจะได้ยินได้ฟังอย่างนี้ไปนะครับก็โอเคนะถ้าเราช่วยบางอย่างเขาได้ก็ช่วยไปนะฮะบางทีมันก็เป็นคนกันเองนะครับอย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคละดาวความรักเด่นนะครับสำหรับคนที่มีคู่แฟนนะฮะ แล้วก็วงเล็บครับคนที่มีคู่แฟนและมีครอบครัวมี มีบุตรก็ได้นะครับ ดวงช่วงนี้เด่นอ่าเด่นเลยนะครับ ช่วงนี้ มีเกณฑ์เรียกว่าเราจะได้ข่าวดีนะฮะเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงบางทีเขา ทำอะไรที่ทำให้เราแบบมีความสุขนะฮะแต่ต้องระวังสุขภาพร่างกายเขาหน่อยนะครับช่วงอากาศไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วก็ดาว ลูกหรือบุตรนะครับเจ้าเรือนภพปุตตะคือดาวอังคารโคจรอยู่คู่กับดาวเสาร์อาจจะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าป่วยไข้ไม่สบายนะฮะก็จุกจิกเล็กๆน้อยๆครับแต่เดี๋ยวก็มีวิธีเคลียร์ก็แก้ปัญหาได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะแต่อย่างน้อยก็ให้รู้โอเคนะครับว่าเออเดือนเนี้ย เป็นเดือนที่ต้องระวังสุขภาพร่างกาย ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงแล้วนะ อาจจะมีเรื่องอะไรป่วยไม่สบายหรือโรคประจำตัวเขานะครับฉะนั้นแก้ปัญหาหรือว่าป้องกันไว้ล่วงหน้านะครับเตรียมแผนสำรองด้วยนะฮะเรื่องสุขภาพร่างกายนะฮะหลักๆเลยแล้วถ้าเรื่องจิตใจ ช่วงนี้แฟนลูกเรานะฮะหรือว่าคนใกล้ชิดเราเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัว ลูกเรามีปัญหากับแฟนหรืออะไรก็ตามคือมันจะมีเรื่องจุกจิกไม่สบายใจเขาจะดื้อๆซนๆแก่นๆแล้วก็เรียกว่า งองแงหน่อยนะฮะมีงองแงบ้างนะครับโอเคนะไม่เป็นไรครับนี่เรื่องครอบครัวนะฮะเรื่องครอบครัวอย่างครับระยะนี้ต้องระวังอย่างคือมันมีมิจฉาชีพเข้ามารบกวนในครอบครัวนะครับบางทีจะเข้ามาในรูปแบบของ มีลิงก์ให้กดนะครับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเราบางทีเราก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวท่านก็ไปกดอะไรเส้นกันนะครับมีพัสดุเข้ามานะฮะพัสดุติดอยู่ค้างอยู่คุณต้องรีบเคลียร์นะฮะให้กดปุ่มนี้อะไรเงี้ยคือมาเบสิกเลยที่เจอนะครับแต่ว่ามีเกณฑ์การเสียหายด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะฉะนั้นต้องเตือนคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายคนใกล้ตัวเรานะครับระวังมิจฉาชีพนะฮะนี่ครอบครัวแบบเนื้อเนื้อเลยนะข้อดีอย่างที่บอกฮะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันแฟนช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดี แฟนอาจจะช่วยหรือว่ามอบของขวัญของพิเศษอะไรให้กับเราแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องก็ตามครับแต่ช่วงนี้เราจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเยอะนะครับจุกจิกจุกจิกแล้วก็ลูกแฟนเราจะห่วง ช่วงนี้แฟนเราจะห่วงเราเป็นพิเศษ หรือบางทีเราอาจจะไปสร้างปัญหาบางเรื่องกุ๊กกิ๊กแก๊กนะครับให้กับบ้านกันนะครับแปลว่าช่วงนี้เราอาจจะต้องพยายามดิ้นรนขวนขวายอะไรหลากหลายอย่างนะครับมันก็จะไปกระทบหรือถ้ามีหลุดผิดพลาดมันก็จะไปกระทบคนในครอบครัวได้ฉะนั้นต้องระวังดีๆนะฮะทำอะไรก็ตามต้องพยายาม แล้วก็สำคัญคือช่วงนี้อย่าไปทำอะไรมันซิกแซกนะฮะที่มันไม่ถูกไม่ควรนะครับโอเคนะต่อมาครับมุมดาวเด่นนะครับในเรื่องของการ แก้ปัญหานะครับนี่เดือนนี้ดูว่าเป็นเดือนที่เด่นนะฮะ ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวมันมีปัญหาที่เข้ามาแก้ได้หมดแก้ได้ไว แล้วก็เบ็ดเสร็จจบได้สวยงามด้วยนะครับ ช่วงนี้ใจคอเรามันจะแกว่งๆหน่อยครับ ช่วงนี้ดาว เรียกว่ากิจกรรมต่างๆมันมีเข้ามาหลากหลายอย่างมันทำให้เราแบบไม่ค่อยมีสมาธิทำให้เราแบบอารมณ์หดหู่นะฮะฉะนั้นช่วงนี้เราก็อย่าไปทะเลาะกับแฟนนะฮะเพราะว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีเราเองนะครับแล้วแฟนเราก็อารมณ์ไม่ค่อยดี เดี๋ยวเจอกันแล้วก็ระบายใส่กันเลยทะเลาะเบาะแว้งกันได้ต้องระวังนะครับด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะฮะถ้าจะทะเลาะเป็นทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ เรื่องเล็กๆเรื่อง จิ๊บจิ้วนะฮะจิ๊บจ้อยมากเลยฮะแล้วก็ทะเลาะอันนี้ต้องระวังนะครับเรื่องใหญ่ๆกันดันจับมือกันดีเฉยเลยโอเคนะฮะประการต่อมาครับอันนี้คือเรื่องคนที่เป็นม่ายนะครับช่วงนี้ดวงเรียกว่าต้องระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาระวังคนที่ มาในมุมหาผลประโยชน์จากเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์จากตัวเรางานเราหรือว่าเงินของเรานะครับต้องระวังนะฮะ นี่ต้องแบบรัดกุมรอบคอบนะครับโอเคเนาะแล้วก็ใครที่แบบกำลังเข้าใหม่ประมาณนะฮะโอเคช่วงนี้ดวงดีนะ ว่าไปมันจะสนิทกันมากกว่าเดิมหรือว่าจะมี เหตุอะไรที่แบบสมมติว่าเราแบบรู้จักกันมาสักระยะนึงครับกำลังจะพัฒนาหรือว่าไปมันกำลังจะพัฒนา กลายเป็นแฟนเต็มตัวกลายเป็น คนที่เราต้องมีพิธีแต่งงานด้วยหรือว่าถ้าสมมติว่าเรามีครอบครัวแล้วนะฮะมันมีโอกาสที่จะมีบุตรมีเบบีเข้ามานะครับฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับนี่แหละคือสิ่งที่จะเจอนะครับ นี่คือสุดท้ายนะครับผมสรุปให้ฟังว่าเดือนนี้ ดวงความรักความใคร่ครอบครัวเสน่ห์แรง พูดคุยหรือว่ามีโอกาสใกล้ชิดกับใครที่มากกว่าเดิมก็ต้องระวังด้วย ช่วงนี้แฟน งองแงขี้งอนพยายามรักษาน้ำใจดีๆอย่าไปดุเขานะฮะแล้วก็อย่าไปตามใจมากเกินก็ต้องระวังก็เรียกว่ายืดหยุ่นนะฮะช่วงนี้แฟนเรางองแงงงแงนะครับเป็นพิเศษหน่อยนะโอเคนะฮะอย่าไปถือสาความครับถ้าถือสาความนี้ทะเลาะกันแน่นะฮะไปแล้วครับโชคดีครับ มีเรื่องดีๆให้เออเธอบอกกันว่าแฟนให้โชคให้ลาภนะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับแฟนจะให้โชคให้ลาภหรือว่าให้บางสิ่งดีๆหรือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนแฟนช่วยเหลือได้นะดังนั้นมีอะไรก็ปรึกษาหรือก็วานให้ช่วยนะฮะเขาอาจจะ แบบงอนๆแล้วก็วิงเวียงหน่อยนะฮะแต่สุดท้ายก็ช่วยเรานะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ